สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมอยู่กับรถยนต์ในแบรนด์ Subaru คันนี้เป็นรุ่น XV นะครับ มีการอัปเกรดอุปกรณ์เข้ามาใหม่ล่าสุด อย่างแรกเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ ไอ พี EyeSight ก็คือการติดตั้งระบบความปลอดภัยชั้นสูงของ Subaru เข้ามาที่เรียกว่า EyeSight นั่นเอง EyeSight ก็คือระบบกล้องสเตอริโอนะครับเหมือนกับใน Subaru Forester ทุกอย่าง ปัจจุบันนี้นำมาติดตั้งใน XV เป็นที่เรียบร้อย เรียกว่านะครับแฟนๆ XV ก็รอคอยระบบความปลอดภัยชั้นสูงมานานถึง สี่ ปี ตอนนี้ก็ได้รับการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อย อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของราคา ราคาใน XV สองจุดศูนย์ ไอ พี EyeSight รุ่นนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาเช่นกัน ของเดิมนะครับใน สองจุดศูนย์ ไอ พี เฉยๆ ก็จะตั้งราคาเริ่มต้นเอาไว้ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน แต่ว่าถ้าเรารวมกับชุดตกแต่งรอบ แล้วก็มีกล้องรอบคันที่เพิ่มเติมเข้ามาตอนนั้นนะครับ ก็จะเพิ่มเข้ามาอีกประมาณ สองหมื่น บาท เป็นราคา หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทสำหรับรุ่นเดิมครับ และก็ใน XV ก็จะมีรุ่นตกแต่งพิเศษที่เรียกว่า gt edition รุ่นนั้นนะครับก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นอีกประมาณ หนึ่งแสน บาท ซึ่งจะขายกันอยู่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ส่วนในรถรุ่นนี้นะครับราคาก็
น่าจะเผยราคาอย่างเป็นทางการในช่วงปีหน้าหรือว่าในช่วงปีใหม่ครับ
ซึ่งเป็นราคาที่รวมระบบความปลอดภัยชั้นสูงอย่าง EyeSight เอาไว้ เทคโนโลยีตรงนี้นะครับเหมือนกับใน Subaru Forester ทุกอย่าง รวมทั้งการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในรายละเอียดภายนอกภายในเข้ามานะครับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยครับ มาดูรายละเอียดภายนอกที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเข้ามาสำหรับใน XV สองจุดศูนย์ ไอ พี EyeSight รุ่นนี้กันครับ เริ่มจากนะครับอย่างแรกเลยก็คือกระจังด้านหน้า รายละเอียดดีไซน์ของกระจังมีการปรับเปลี่ยนใหม่เช่นกัน แล้วก็นี่ครับถ้าเรามาดูรายละเอียดของไฟด้านหน้านะครับ ไฟด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แต่ว่ารายละเอียดด้านข้างนี่ครับโลโก้ที่เขียนว่า Subaru ตกแต่งเข้ามาบริเวณโคมด้านข้าง แล้วก็ดีไซน์ของโคมด้านข้างก็จะมีรายละเอียดกราฟิกแตกต่างกันไปเมื่อเทียบกับในรุ่นที่แล้วครับ นอกจากนี้นะครับรายละเอียดของ XV โฉมใหม่โคมโปรเจคเตอร์ด้านในก็จะสามารถหมุนตามทิศทางการเลี้ยวของพวงมาลัยได้ด้วย ซึ่งจะทำงานที่ความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป โคมตรงนี้นะครับทันทีที่เราหักพวงมาลัยไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะครับระบบก็จะทำงานทันทีที่ความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ซึ่งจะช่วยเพิ่มแสงสว่างมากขึ้นในมุมที่เราจะเลี้ยว ตรงนี้ก็จะช่วยนะครับเพิ่มความสว่างในเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืนได้มากขึ้นนั่นเองครับ รายละเอียดอื่นๆด้านล่างของกันชนบริเวณกรอบครอบไฟตัดหมอกต่างๆนะครับก็จะเป็นรายละเอียดกราฟิกที่ดูแตกต่างกันไปเมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วเช่นกันครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดสำหรับชุดตกแต่งด้านหน้าที่ตกแต่งเข้ามาใน XV โฉมใหม่ครับ ล้อก็จะเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยางขนาด สองสองห้า หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด ครับนี่ครับลวดลายดีไซน์ของล้อดูแตกต่างกันไป ดูบึกบึนดูลุยมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วครับ ด้านท้ายมีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่บ้าง ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายรูปทรง C shape เหมือนเดิม แต่ว่ารายละเอียดของไฟก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ทั้งหมด ถ้าเทียบกับโฉมที่แล้วโฉมที่แล้วไฟด้านท้ายก็ยังเป็นแบบหลอดฮาโลเจนอยู่ครับ ส่วนโลโก้ด้านล่างก็จะมีสัญลักษณ์ EyeSight นะครับที่เป็นระบบความปลอดภัยชั้นสูงติดตั้งมาด้วยบริเวณด้านท้ายเช่นกันครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดภายนอกนะครับที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเข้ามาใน XV สองจุดศูนย์ i-P EyeSight ครับ นอกจากการจัดวางตำแหน่งของเครื่องยนต์เกียร์ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เรียกว่า Symmetrical Four Wheel Drive นะครับซึ่งเป็นจุดเด่นมาก ๆ ของ Subaru อยู่แล้ว รถยนต์รุ่นนี้นะครับก็ยังมีจุดเด่นอีกอย่างก็คือช่วงล่าง ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson Strut ส่วนช่วงล่างด้านหลังนะครับเป็นอิสระ Double Wishbone ซึ่งตอนนี้นะครับถ้าเทียบกับรถยนต์ในกลุ่มเดียวกัน หรือว่าใน segment ไม่ว่าจะเป็น B SUV แล้วก็ ซี เอส ยู วี เรียกว่าหายากแล้วนะครับที่เป็นช่วงล่างแบบอิสระ หรือว่าช่วงล่างด้านหลังแบบอิสระปีกนกนะครับเพราะว่าปัจจุบันก็จะมีการปรับเปลี่ยนช่วงล่างมาเป็นแบบ torsion beam ทั้งหมดแล้วนะครับถือว่าเป็นช่วงล่างที่ดี แล้วก็เป็นช่วงล่างที่โดดเด่นนะครับจะสังเกตได้ว่าในรถยนต์ยุโรปหลายรุ่นนะครับก็จะเป็นช่วงล่างหลังแบบอิสระ double wishbone ทั้งหมดครับนี่ครับก็จะเป็นรายละเอียดที่น่าสนใจในรถยนต์รุ่นนี้อีกอย่างครับรายละเอียดด้านท้ายนะครับฝาท้ายเปิดปิดด้วยสวิตช์ที่เป็นระบบไฟฟ้า แต่ว่าการเปิดของฝาท้ายนะครับก็ยังเป็นระบบโช้คอัพอยู่ครับรวมถึงนะครับก็ยังมีล้อแล้วก็ยางอะไหล่รวมทั้งนะครับชุดถอดล้อต่างๆนะครับก็จะติดตั้งเอาไว้ใน XV รุ่นนี้ด้วยครับและนี่ก็จะเป็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆสำหรับพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายครับรายละเอียดที่นั่งด้านหลังใน Subaru XV สองจุดศูนย์ i-P EyeSight รุ่นใหม่นะครับก็จะมีการตกแต่งคล้ายกับเบาะนั่งด้านหน้า หัวหมอนให้มาถึง สามตำแหน่ง แล้วก็ยังสามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยครับและนอกจากนี้นะครับตรงกลางเบาะนั่งยังสามารถปรับได้ในแบบ หกสิบ สี่สิบ นี่ครับ สามารถปรับพับได้ราบเพื่อจะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้มากขึ้นครับ ส่วนรายละเอียดตรงกลางนะครับ นอกจากหัวหมอนที่ปรับระดับสูงต่ำได้แล้ว ตรงกลางเปิดออกมาเป็นที่วางขวดน้ำหรือว่าแก้วน้ำได้ถึง สองตำแหน่งครับ ส่วนบริเวณคอนโซลเกียร์ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีช่องเสียบชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี หรือว่า power outlet ให้มาเลยนะครับ รวมทั้งช่องแอร์ด้านหลังก็ยังไม่ได้รับการติดตั้งมาใน Subaru XV สองจุดศูนย์ i-P EyeSight รุ่นนี้ครับ ภายในห้องโดยสารของ Subaru XV สองจุดศูนย์ i-P EyeSight รุ่นนี้นะครับ อย่างแรกเลยที่ติดตั้งเข้ามาก็คือระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่เรียกว่า EyeSight นะครับ ตรงนี้ถูกติดตั้งมาแล้วนะครับ เรียกว่า สี่ ปีแห่งการรอคอยนะครับใน XV ก็จะถูกติดตั้งเอาไว้เหมือนกับใน Subaru Forester ทุกอย่าง แล้วก็ระบบความปลอดภัยชั้นสูงตรงนี้ ก็จะสามารถทำงานได้ทั้งระบบเตือนก่อนการชน ระบบช่วยเบรกต่างๆนะครับ ระบบตรงนี้ก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่าเราได้เคยไปลองมาแล้วทั้งใน Forester แล้วก็ผมได้เคยไปลองมาแล้วนะครับในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยนะครับ ระบบการทำงานของ EyeSight นะครับถือว่าเป็นระบบการทำงานที่แม่นยำนะครับเป็นกล้องคู่ที่เรียกว่ากล้องสเตอริโอส่วนอื่นๆเหมือนกันทุกอย่างนะครับจอตรงกลางเป็นจอขนาด แปด นิ้วที่ติดตั้งเข้ามาแล้วก็รายละเอียดกราฟิกการทำงานต่างๆนะครับลองเข้าไปดูก็จะมีกล้องมองหลังมาพร้อมกับเส้นกระยะที่ติดตั้งเข้ามาให้ครับนี่ครับ เส้นกระยะต่างๆรายละเอียดของกล้องมองหลังรวมทั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับติดตั้งเข้ามาด้วยครับแล้วก็ยังมีมุมต่างๆให้เราเลือกดูด้วยครับนี่ครับมุมทิศทางของล้อนะครับของล้อคู่หน้าก็ยังมีแสดงไว้ด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดความปลอดภัยรายละเอียดของฟังก์ชันฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับที่ถูกติดตั้งเอาไว้ในรถยนต์รุ่นนี้ครับรวมทั้งนะครับเซ็นเซอร์ Blind Spot ที่จะแสดงเข้ามาบริเวณกรอบกระจกมองข้างทั้งซ้ายและก็ขวานะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่เป็นไฟแสดงเข้ามาก็จะติดตั้งเข้ามาด้วยใน XV โฉมนี้เช่นกันครับนี่ครับรายละเอียดของฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ติดตั้งเข้ามาในจอ แปด นิ้วรุ่นนี้ครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันฟีเจอร์แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดการทำงานต่างๆเครื่องเสียงตรงนี้ก็ยังสามารถรองรับได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ครับหน้าจอด้านบนก็จะเป็นหน้าจอสีแล้วก็จะมีฟังก์ชันฟีเจอร์เพิ่มเติมมากขึ้นโดยเฉพาะรายละเอียดของการขับขี่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เรียกว่า เอส ไอ Drive ที่ติดตั้งเข้ามาครับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็น เอส ไอ Drive นะครับตรงนี้ก็จะเพิ่มเติมเข้ามาเหมือนกับการทำงานใน Forester ทุกอย่างนะครับสามารถปรับระบบการทำงานหรือว่าการตอบสนองของเครื่องยนต์การตอบสนองของการขับขี่ต่างๆนะครับทำให้เราขับขี่ข้ามผ่านอุปสรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพครับระบบการทำงานนะครับรวมทั้งระบบที่เรียกว่า X Mode หรือว่า Dual X Mode ครับนี่ครับเพิ่มเติมเข้ามาเป็นระบบใหม่ในรถยนต์รุ่นนี้ครับระบบตรงนี้นะครับที่เรียกว่า Dual X Mode ก็จะเป็นฟังก์ชันฟีเจอร์หรือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาใหม่เป็นการกระจายแรงบิดของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อสู่ล้อทั้งสี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับนี่ก็จะเป็นระบบการทำงานของ Subaru XV สองจุดศูนย์ i-P EyeSight รุ่นใหม่นั่นเองครับนี่ครับฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ติดตั้งเข้ามานะครับรวมทั้งจอตรงกลางก็จะเป็นหน้าจอสีมีระบบการทำงานต่างๆนะครับก็จะเป็น ภาพกราฟิกที่ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ช่วงล่างแล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อครับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ X Mode ก็จะมีฟังก์ชันฟีเจอร์ที่จะทำให้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสามารถปรับเปลี่ยนไปตามสภาพภูมิประเทศหรือว่าปรับเปลี่ยนไปตามสภาพพื้นที่สภาพ track ต่างๆทำให้รถยนต์รุ่นนี้นะครับสามารถข้ามผ่านอุปสรรคได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับส่วนชุดขับเคลื่อนนะครับชุดขับเคลื่อนจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่ติดตั้งเข้ามาก็จะมี Manual Mode ทันทีที่เราดันคันเกียร์เข้าหาตัวนะครับก็สามารถ shift บวกลบได้ด้วยครับเราก็จะใช้ Paddle Shift บนพวงมาลัยนะครับในการปรับเปลี่ยนเกียร์แทนครับส่วนอื่นๆเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับก็จะถูกติดตั้งระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่เรียกว่า EyeSight เข้ามาสามารถปรับตั้งระยะการทำงานได้ด้วยแล้วก็มีระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันที่เรียกว่า Adaptive Cruise Control ด้วยครับ S แล้วก็ iDrive นะครับก็จะเป็นโหมดการขับขี่ที่ถูกติดตั้งเอาไว้บนพวงมาลัยฝั่งขวามือก็จะอยู่รวมกันกับระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่เรียกว่า EyeSight ทางฝั่งขวามือนั่นเองครับนี่ครับ S Mode นะครับแล้วก็ I Mode นะครับเป็นโหมด เอส ไอ Drive ครับนี่ครับสามารถปรับโหมดการขับขี่นะครับทำให้เราขับขี่ได้อย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้นครับส่วนชุดฟังก์ชันแอร์ต่างๆนะครับระบบการทำงานของแอร์แม้ว่าจะเป็นมือหมุนปรับนะครับแต่ว่าหน้าจอเป็นแบบดิจิตอลซึ่งจะแสดงเอาไว้บริเวณคอนโซลด้านบนครับรายละเอียดด้านในของ XV ใหม่นะครับก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการพาชม Subaru XV ในรุ่น สองจุดศูนย์ i-P EyeSight รุ่นใหม่ล่าสุด เพื่อนๆก็จะได้เห็นรายละเอียดของรถยนต์รุ่นนี้ที่ได้รับการตกแต่งแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเข้ามาโดยเฉพาะระบบความปลอดภัยชั้นสูง ระบบขับเคลื่อนต่างๆ ฟังก์ชันฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมเข้ามา สุดท้ายนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Motor Image Subaru ประเทศไทยจำกัด ที่เปิดโอกาสให้เรานะครับมารีวิวแล้วก็เจาะลึกรายละเอียดอุปกรณ์ใน XV สองจุดศูนย์ i-P EyeSight รุ่นนี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ